กรณีศึกษา David Beckham ทำธุรกิจเก่งไม่แพ้เล่นฟุตบอล
I don't believe it. David Beckham scores the goal.
เชื่อว่าคนส่วนใหญ่แม้ไม่ได้ติดตามฟุตบอลก็น่าจะต้องรู้จักชายที่ชื่อว่า David Beckham อดีตนักฟุตบอลสตาร์ดังทีมชาติอังกฤษ อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าเดวิด เบ็คแฮมนั้นเลิกเล่นฟุตบอลไปนานหลายปีแล้ว แต่ทุกวันนี้เขาก็ยังคงมีชื่อเสียงโด่งดัง และปรากฏตัวอยู่ในสื่อบ่อยครั้ง โดยเดวิด เบ็คแฮมนั้นเปลี่ยนบทบาทมาโลดแล่นในฐานะนักธุรกิจแทนนะคะ ซึ่งบทบาทใหม่ของเขานี้ก็ต้องบอกว่าสร้างรายได้ให้กับเขาเนี่ยมากกว่าการเป็นนักฟุตบอลซะอีก ปัจจุบันเดวิด เบ็คแฮมทำธุรกิจอะไรอยู่บ้าง ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ตตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่เว็บไซต์ vietjetair.com David Beckham เกิดในปี 1975 ปัจจุบันเขามีอายุ 47 ปีค่ะ โดยเขานั้นเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปี 1992 ด้วยการลงเล่นอย่างเป็นทางการให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนจะย้ายไปร่วมทีมดังอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริด LA Galaxy เอซี มิลาน และปารีสแซงต์แชร์แมง ตลอดช่วงเวลาการค้าแข้งกว่า 21 ปี เขาลงสนามในระดับสโมสรและทีมชาติไป 638 นัด ยิงได้ 114 ประตู ช่วยให้ต้นสังกัดคว้าแชมป์ได้ 19 รายการ และที่สำคัญ เขายังเป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษคนแรก ที่ได้แชมป์ลีกของประเทศอังกฤษ สเปน สหรัฐอเมริกา และฝรั่งเศส แต่นอกจากความสำเร็จเรื่องฟุตบอล คงปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่า อีกปัจจัยที่ส่งผลให้ชื่อของเดวิด เบ็คแฮมเป็นจุดสนใจในสายตาผู้คนทั่วโลก ก็คือการแต่งงานกับ Victoria Adams นักร้องสาวแห่งวง Spice Girls เมื่อปี 1999 และในปี 2013 หลายคนคงรู้สึกใจหายไม่น้อย เมื่อเขาตัดสินใจแขวนสตั๊ดอำลาวงการฟุตบอลไป แต่อย่างไรก็ตาม นั่นคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้เดวิด เบ็คแฮมก้าวเข้ามาสู่โลกธุรกิจอย่างเต็มตัว โดยจุดเด่นสำคัญของเขานะคะก็คือเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดี แล้วก็ชื่อเสียงที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ที่ทำให้เขานั้นสามารถเอามาต่อยอดเป็นโอกาสทางธุรกิจได้มากมาย โดยเขานั้นได้จัดตั้งบริษัท Beckham Brand Holdings และบริษัทในเครือหลายแห่ง เพื่อบริหารจัดการและแสวงหาผลประโยชน์จากเรื่องนี้โดยเฉพาะ โดยมีบริษัทที่ชื่อว่า DB Ventures ทำหน้าที่ดูแลดีลการเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาให้กับแบรนด์สินค้าดังต่างๆ อย่างเช่น Adidas Armani Calvin Klein Gillette H&M L'Oreal Pepsi Samsung Tudor รวมถึงการโพสต์คอนเทนต์โฆษณาลงบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย โดย David Beckham นั้นมีผู้ติดตามใน Instagram อยู่ 71.3 ล้านบัญชี และใน Facebook อีก 56 ล้านบัญชี ซึ่งมีการประเมินว่าเขานั้นมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาทต่อการโพสต์ 1 ครั้ง และเมื่อไม่นานมานี้ บริษัท Authentic Brands Group เจ้าของแบรนด์รองเท้ากีฬา Reebok ก็ได้เข้ามาซื้อหุ้นบริษัท DB Ventures ในสัดส่วน 55% ด้วยมูลค่าราว 8,900 ล้านบาท เท่ากับว่าธุรกิจเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของเดวิด เบ็คแฮมนั้นถูกประเมินมูลค่าเต็มไว้สูงถึงราว 16,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียว รวมทั้งยังมีบริษัท Footwork Productions ที่ดูแลเรื่องการนำลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ของเดวิด เบ็คแฮมไปใช้ในธุรกิจด้านฟุตบอล และบริษัท Seven Global ที่ดูแลธุรกิจแบรนด์สินค้าแฟชั่นต่างๆ ที่เดวิด เบ็คแฮมก่อตั้งขึ้น นอกเหนือจากการใช้ประโยชน์เรื่องของภาพลักษณ์แล้วเนี่ยนะคะเดวิด เบ็คแฮมเนี่ยยังมีการใช้เงินลงทุนในอีกหลากหลายธุรกิจ ซึ่งหนึ่งในธุรกิจที่เขาให้ความสนใจเป็นพิเศษเนี่ยก็คือการเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลค่ะ แน่นอนนะคะว่าเดวิด เบ็คแฮมนั้นได้มีโอกาสไปค้าแข้งอยู่ที่สโมสร LA Galaxy ในสหรัฐอเมริกายาวนานกว่า 6 ปี และช่วงเวลานั้นเองที่ทำให้เขาได้เห็นพัฒนาการของกีฬาฟุตบอลในสหรัฐอเมริกานะคะว่าได้รับความนิยมสูงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ในขณะที่การใช้เงินลงทุนในฐานะการเข้าไปซื้อสโมสรฟุตบอลในสหรัฐอเมริกานั้น ยังไม่สูงมากนักเมื่อเทียบกับการเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลในทวีปยุโรป เดวิด เบ็คแฮมจึงได้ก่อตั้งสโมสรฟุตบอลใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่า อินเตอร์ไมอามี่โดยเงินลงทุนเริ่มแรกประมาณ 800 ล้านบาท ซึ่งก็ได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2018 และได้เข้าร่วมแข่งขันในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ลีกฟุตบอลสูงสุดในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา นับตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมา นอกจากนั้นเดวิด เบ็คแฮมยังได้มีการเอาเงินไปลงทุนในอุตสาหกรรมอื่นๆ ที่เป็นเทรนด์ในอนาคต อย่างเช่น บริษัท Guilds eSport ซึ่งประกอบธุรกิจทีมกีฬา eSport โดยเข้าซื้อหุ้นมูลค่า 10 ล้านบาท และกลายเป็นผู้ถือหุ้นอันดับ 4 ของบริษัท นอกจากนี้ยังมีการเจรจาตกลงให้บริษัทนั้นสามารถนำเอาภาพลักษณ์ของเดวิด เบ็คแฮมไปช่วยโปรโมททีมได้ด้วย Guilds eSports นี้นะคะได้จดทะเบียนเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนเมื่อปี 2019 และล่าสุดเนี่ยมีมูลค่ากิจการอยู่ที่ประมาณ 580 ล้านบาท นอกจากนี้เขายังมีการลงทุนในบริษัทที่ชื่อว่า Cellular Goods ซึ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ความงามที่มีส่วนผสมของกัญชา โดยบริษัทนั้นได้จดทะเบียนเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนเมื่อปี 2021 ที่ผ่านมา และล่าสุดมีมูลค่ากิจการอยู่ที่ประมาณ 870 ล้านบาท แล้วก็ยังมีบริษัท Lunas สตาร์ทอัพที่เพิ่งก่อตั้งเมื่อปี 2018 โดยบริษัทนี้นะคะทำธุรกิจดัดแปลงรถยนต์รุ่นเก่าที่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิง ให้กลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อตอบโจทย์ด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งเดวิด เบ็คแฮมก็ได้เข้าซื้อหุ้นในสัดส่วนราวๆ 10% ของบริษัทกันเลยทีเดียว ทั้งนี้หากเรามาดูข้อมูลมูลค่าทรัพย์สินของ David Beckham ในสมัยที่เป็นนักฟุตบอล เขาได้รับค่าจ้างรวมทุกสัญญา คิดเป็นเงินประมาณ 7,400 ล้านบาท แต่ปัจจุบันมีการประเมินว่า David Beckham นั้นมีทรัพย์สินสูงถึง 15,000 ล้านบาท ซึ่งสะท้อนได้ว่าเขาสร้างรายได้จากการทำกิจกรรมอื่นๆ ได้มากพอๆกับการเล่นฟุตบอลกันเลยทีเดียว และหากนับรวมทรัพย์สินของภรรยา Victoria Adams ซึ่งทำธุรกิจแบรนด์แฟชั่นหรูด้วย สามีภรรยาคู่นี้ก็จะมีทรัพย์สินรวมกันทั้งหมดสูงกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 33,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียว จากเรื่องราวของเดวิด เบ็คแฮมเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นค่ะว่า ถึงแม้ว่าตัวเขาจะต้องยุติจากอาชีพหลักอย่างการเป็นนักฟุตบอลนะคะ แต่สิ่งที่สั่งสมในตัวเขามาโดยตลอด มันกลายเป็นทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลที่ซ่อนตัวอยู่ หลายคนเนี่ยพอพูดถึงเดวิด เบ็คแฮมอาจจะนึกถึงนักฟุตบอลหน้าตาดีที่ได้มีโอกาสแต่งงานกับนักร้องดังนะคะ แต่ความจริงแล้วในอีกมุมนึงเนี่ยเดวิด เบ็คแฮมมาจนถึงวันนี้ได้ เพราะเขาผ่านการฝึกฝนฝึกซ้อมอย่างหนัก จนเขานั้นกลายเป็นนักฟุตบอลระดับต้นๆของโลก ที่เป็นที่ยอมรับของบรรดาแฟนบอล และแน่นอนว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นภาพลักษณ์ของเขาในเวลาต่อมา และภาพลักษณ์นี้นี่เองค่ะ ที่เป็นทรัพย์สินสำคัญของตัวเขา ที่ถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะไม่ได้เตะฟุตบอลแล้ว แต่เขาสามารถนำภาพลักษณ์ของเขามาต่อยอด ใช้ประโยชน์ สร้างให้กลายเป็นแหล่งรายได้ใหม่ที่มีความสม่ำเสมอ และมีความมั่งคั่งกลับมาให้เขามากกว่าเดิมอีกมาก สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ตตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่เว็บไซต์ vietjetair.com
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย